โอเคอะไรครับเนี่ยเลิกเถอะพวกเผาขยะปอดจะพังแล้ว What the fuck ปอดมึงจะพังแล้วเนี่ยนะมันไม่เกี่ยวกันหรอกไอ้เผาขยะเนี่ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูเผาให้พวกมึงดูเลยเดี๋ยวกูถ่ายลงทวิตเตอร์แล้วแท็กเดียวกับมึงด้วยไป รอบนี้เลยมึงเอ้ย โอ้อีห่าลมมึงจะพัดอะไรนักหน้านี่อีห่าไม่ขี้กูจะหมดแล้วแม่มีเทียนมันเกิดเปล่า ได้เทียนมันเกิดแล้วคราวนี้ไม่ดับแน่ถ้าดับอีกก็ต้องเทียนพรรษาละมึง เจอกูแน่พวกรักโลก อย่างนี้ใช่ไหม ขออนุญาตเซลฟี่สักหน่อยนะครับ น้องขยะติดไฟยิ้ม แชะ งามมากค่ะลูก หน้าชัดหลังละลาย แฮชแท็กสักหน่อย เลิกเผาขยะ ทวีตไปเลยค่ะ นี่ไงเรียบร้อย สบายใจแล้วไม่แดกข้าวด้วยเว้ย ไหนดูสิ โอ้โห ขี้มึงจะด่าอะไรกูเยอะแยะวะ อ๋อแค่กูเผาขยะเอง พวกขี้นี่ไร้สาระ ไม่นอนด้วย เฮ้ย นี่เป็นนักดับเพลิงนี่หว่า
คุณคะโทษนะคะเอาแมสไหมคะ
ครับ แมสเหรอครับ จะเอาไปทำไมอะครับ
โอ้มันมี PM 2.5นะคะ
PM 2.5หมายถึงอะไรอะครับ
ไม่ฝุ่นนะคะไม่ได้ดูข่าวเมื่อเช้าเหรอคะ
คือ ฝุ่นที่หมายถึงฝุ่นพวกเนี้ยนะครับ แล้วผมต้องเอาแมส
เอา
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
ไม่อ๋อโอเค
ครับขอบคุณมากครับ ชื่อฝุ่นอะไรของเขาวะ ไปเลยวะนี่ เฮ้ย เชี่ยไปเลยวะนี่ เย้ย กูว่ามันฝุ่นอะไรเมื่อวานนี้ไม่เห็นมีเลย เย้ นี่ ปัจจุบันแล้วนี่หว่า ฝุ่นละอองคือสารแขวนลอยในบรรยากาศ ไม่คุ้นเลย มีส่วนประกอบของสารโลหะหนักสารเคมีฝุ่นดินและเชื้อโรค ถ้ามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง10ไมครอนเรียกว่า PM 10อ๋อท่านที่เราเจอเมื่อวานก็คงเป็น 2.5 ฮะ PM 2.5 เล็กกว่าเส้นผมกูอีกเหรอเนี่ยตั้ง20เท่า What the มึงเป็นใครเนี่ยแล้วมึงเข้ามาได้ไง อ๋อ คุณก็คือคนที่ให้แมสผมวันนั้นนี่เอง
สาเหตุการเกิด PM 2.5 จากรถที่ใช้น้ำมันดีเซลที่การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ การเผาขยะ ใบไม้ เศษใบไม้ในที่โล่งแจ้ง ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม การผลิตไฟฟ้า การรวมตัวของแก๊สอื่นๆ ในบรรยากาศ เนาะ
อ๋อ เข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ว่าแต่ มึงเข้ามาได้ไงนะ เฮียอยู่ดีก็หายไป สัตว์หรือคนชิบหาย อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว สวัสดีเต็มเพื่อน กูมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมวันนี้มึงมาสายจังวะ
ก็ทีแบบเพื่อนกูหาข้อมูลเรื่องฝุ่นPM 2.5มา
เชี่ย คนอย่างมึงอะนะหาข้อมูล
มันก็ต้องมีกันบ้างวะ อีกอย่างตอนเนี้ยโลกมันป่วย เราก็ต้องเปลี่ยนดีวะ